วันนี้สาจะมาแชร์เทคนิคการเซ็ตผมสำหรับสาวผมหยักศกธรรมชาติที่อยากได้ลอน curve ตัว S แบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวสาจะมาแชร์ให้ว่าจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์และเทคนิคอะไรบ้างในการเซ็ตผมบอกเลยว่าง่ายมาก อันดับแรกนะคะ แนะนำให้คุณฉีดน้ำลงไปในผมให้ผมมันชุ่มๆน้ำเลยนะคะ ก่อนที่คุณจะเซ็ตผม เพราะมันจะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมเข้าสู่เส้นผมได้ง่ายขึ้น วันนี้สาก็จะใช้ตัว Leave In Conditioner นะคะสำหรับเซ็ตผมให้กับลูกสาวของสาตัวเนื้อครีมก็จะเป็นครีมที่ไม่ได้เหนียวไม่ข้นใช้แล้วผมก็จะไม่แข็งใส่ลงไปเลยแบบนี้ และอีกตัวหนึ่งที่สาขาดไม่ได้เลยก็คือตัว Hair Serum นะคะ ตัว Hair Serum เนี่ยจะช่วยทำให้ผมเนี่ยนุ่มลื่นลดอาการพันกัน แล้วก็ช่วยเพิ่มความเงางามด้วยนะคะ ผมหยักศกเนี่ยมันจะมีความพันกันเป็นเรื่องธรรมดา ผมของลูกสาวสาเนี่ยมันพันกันมากๆ ยิ่งตรงไหนที่พันกันเอาออกยากนะคะ สาแนะนำให้ใช้ตัวเซรั่มตัวนี้เลยจ้ะ หยดลงไปในตรงส่วนที่ผมมันพันกันนะคะ หยดลงไปตรงๆเลยแค่เพียง1หยดนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลี่ผมที่มันพันกันออกแบบนี้นะ ค่อยๆคลี่ผมออกนะคะ ถ้าทำแรงไปเนี่ยเดี๋ยวลูกจะเจ็บหัวเนาะ ต่อให้ผมของลูกคุณมันพันกันมากแค่ไหน สากล้ายืนยันเลยค่ะ ว่ายังไงก็เอาออก เพราะผมของลูกสาวสาเนี่ยมันพันกันมากๆ ใช้เซรั่มตัวนี้คู่กับตัว Leave In Conditioner ยังไงก็เอาออกค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่สาใช้กับลูกสาววันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ชื่อแบรนด์ Let's Be Curly เป็นผลิตภัณฑ์ของสาเองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาสำหรับคนผมหยิก คนผมหยักศก แล้วก็คนผมดัดโดยเฉพาะ สารเคมีน้อย เน้นบำรุงเส้นผม เน้นส่วนผสมของธรรมชาติ จะไม่มีสารซัลเฟต พาราบีน พาราเฟน ซิลิโคน สีสังเคราะห์ หรือว่ากลิ่นสังเคราะห์ และก็ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นคนผิวแพ้ง่าย คนทานมังสวิรัติสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้สบายมากค่ะ ต่อไปสาก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ในการช่วยซับน้ำส่วนเกินออกจากเส้นผมนะคะ สาไม่แนะนำให้ใช้ผ้าขนหนูหรือว่าผ้าเช็ดตัวทั่วไปนะคะ เพราะว่าพื้นผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะกระด้าง อาจจะทำให้ผมเนี่ยชี้ฟูได้ เพราะฉะนั้นแนะนำผ้าไมโครไฟเบอร์จ้ะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่ซับน้ำออกแล้วเนี่ย สาก็จะค่อยๆใช้มือนะคะ scrunch กับเส้นผมแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า scrunch เนาะ หรือว่าการขยำผมขึ้นนั่นเองนะคะ ค่อยๆขยำผมขึ้นนะคะ มันจะทำให้ตัว curl หรือว่าตัวลอนผมเนี่ยชัดเจนขึ้น เวลาเป่าผมสาแนะนำให้ใช้กรวยเป่าผมสำหรับคนผมหยิกแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้ผมเนี่ยกระจัดกระจายมาก แล้วก็ช่วยลดอาการฟูด้วยค่ะ สาจะใช้นิ้วมือม้วนผมแบบนี้เวลาที่สาเป่าผมให้ลูกสาวนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนผมหยักศกและลอนค่อนข้างเบาลอนคลายง่ายเนี่ยแนะนำให้เป่าแบบนี้เลยนะคะ มันจะช่วยให้ลอนของคุณเนี่ยชัดขึ้น สาจะใช้ลมร้อนปานกลางในการเป่าผมนะคะ จะไม่ใช้ลมร้อนมากๆในการเป่าผม เพราะว่ามันจะทำให้ผมเนี่ยแห้งเสียได้ เวลาที่สาเป่าก็จะค่อยๆใช้ทีละช่อแบบนี้นะคะ เป่าทีละช่อก่อน แล้วก็มาเป่ารวมๆ นี่คือผมแห้งประมาณสัก 70% นะคะ ดูความเงางามแล้วก็ความเป็นลอนของผม ต่อไปสาก็จะมาทำการ separate ช่อผมนะคะ หรือว่าทำการเขย่าช่อผมออกให้มันเป็นช่อเล็กๆนะคะ ถ้าใครชอบช่อใหญ่ก็ทำช่อใหญ่ๆ แต่ว่าสามีความรู้สึกว่าทำช่อเล็กให้ลูกสาวแล้วมันได้ลอนเซอร์ๆลอน curve S ที่มันน่ารักนะคะ ต่อมาสาก็จะใช้มือนะคะขยำอีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็คือตอนที่ผมแห้งประมาณสัก 80% ได้แล้วค่ะ ความเงางามและความเป็นลอนบอกเลยว่ามันฟินมากๆ เหมือนกับคนที่ไปดัดผม แต่ไม่ได้ดัด เพราะว่าอันนี้เป็นผมหยักศกธรรมดาค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ หรือถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมหยิกก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลย สายินดีให้คำแนะนำค่ะ ขอให้คุณมีความสุขกับผมหยิกนะคะ